พี่น้องนี่สาวสกล สาวสกลจะพาเลาะป่าเห็ดดอนนี่พี่น้องเห็ดเห็ดกันทะเลนเห็ดเห็ดก้ามปูออกแล้วพี่น้อง เห็ดมันปูออกแล้ว <laughs> ไอ้เจ้าถิ่นนำทาง ถือตะกร้าเขาพวกนี้มันจะไปใส่เนาะ โอ้พี่น้องออกแล้วออกแล้วเห็ดออกแล้วเหลืองเต็มป่าพี่น้องนี่ละมนสิลับโอ้เจ็บเหยียบเหยียบเหยียบนี่ โอ้พี่น้องนี่เหลืองจุลุยสลายอยู่ สาวสกลจะเหยียบ โอ้ยเต็มอยู่นี่คุณนะพี่น้องคุณนะ เห็นน้ำหนุ่ยวะ โอ้ยเหลืองเต็มป่าพี่น้องคุณนะ คุณนะคุณนะโอ้โอ้โอ้ย โอ้ยเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยงามงามงาม งามคักโอ้ยคุณนะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ป้าพี่น้อง เหลืองลุยอะไรอยู่ใครเฮ้ย พูดอีกบ่ ผู้ป้าพี่น้องผู้ เหลืองอยู่จ้าคุณนะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดกับนี่ละวันกับสาวสกลระเบิดพี่น้องคุณนะ โอ้ย นี่พี่น้องป้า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 ดอนนี่ก็ได้พ่อดอนนี่พี่น้องเอ้ยนี่แค่แค่ย่างก้าวเข้ามาได้นี่ เต็มอยู่จ้ะป้าพี่น้อง สะออนน้ำนีละมนละมนผู้ ผู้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  โอ้ยปีแรกคุณสมข้างล่างอีกสม ป้า มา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 เก็บมันกันพี่น้อง เหลืองงามคักขนาดเลยคุณ คุณนะคุณนะ พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่นี่จ้ะเห็นบ่นี่จ้ะ อุ้ยสะออนสะออนงามเธอเกือบเหยียบพี่น้องนี่ละมนเพิ่ง ย่างขาเข้ามาเกือบเหยียบ เต็มอยู่จ้ะ แต่เดี๋ยวนี้ละมนขอตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง มันกำลังออก กำลังออก มาจ้ะพี่น้องนี่จ้ะเห็นบ่จ้ะเห็นน้ำนี่ละมนบ่นี่จ้ะ อู้เกือบเหยียบมันแหม่ เห็นน้ำหนูบ่ มาพี่น้อง ดอกงามงาม เห็นแต่เพิ่นไปเก็บกันแหม่นี่ละมุนโลทางนี่ละมุนบ่ค่อยมีเฮ็ดพี่น้องนี่ละมุนมาเก็บอยู่ขี้เตียนซุนได้นี่ นี่จ้ะ ดอกงามๆคูลูขี้หลีอยู่พี่น้องมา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  ป่าเฮ็ดสาวสกลบ่ปีมันออกบ่คักเพิ่นว่า เอ้ยนี่ละมุนเห็นเฮ็ดแบบนี้นี่ละมุนก็ดีใจแล้วพี่น้อง เห็นมันนี่งามแท้ๆเนี่ย เอ้ยดอกเป็นไง ปานสุลุสิริอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เห็ดมันปูเห็ดก้ามปูบ้านเฮานะ ทางสกลห้องก้ามปูอยู่นี่ห้องมันปูเนาะ พี่น้องเต็มอยู่ โอ้งามงามงามคัก ข้างในป่าแห้งแห้งเต็มอยู่พี่น้องเห็นอีดอกนั่นเกือบเหยียบได้เนี่ยเข้ามา โอ้ โห กากในละมนอีกพี่น้อง หลาย จ้ะพี่น้องโอ้ยหลายคักแท้ๆงาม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 บาสุสิริพี่น้องเกือบเหยียบย่างเข้ามาสวยๆเมื่อกี้ พี่น้องจ้ะ งามแท้ๆพุ่นน่ะ เกือบเท่าเนาะ เกือบเท่าพี่น้องเห็นมัน มันนี่ละมนป่ะจ๊ะ ตุปุติปิอ่ะ อุ้ยทางฉันเลยว่ามีเฮ็ดกินแม้ไปทางนี้ก็คือหลวงคือหลายแท้ แค่ย่างเขามาตีนป่าแล้วนี่พี่น้องกองดู ติปุติปิอยู่จ้ะ โอ้ งาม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  กองไว้ก่อนเด็ดกองไว้ก่อนพี่น้อง สอน ลูกสาวสกลกับพ่อสาวสกล สาวสกลค่ะ ม่วนบ่ค่ะ เห็นไหมพี่น้องสาวสกล
ม่วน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 เห็ดออกบ่หลายแหมโอ้ยพาหมู่มาเก็บแต่มันยังออกบ่ทันหลาย
ทางพุ่นก็หลายกองทางสาวสกลพี่น้อง
นับสติมันเกิดใหม่
เก็บกันต่อเฮา โอ้ยอย่าเหยียบเด้อ นี่ละมุนเกือบเหยียบพี่น้อง ครั้งแรกที่มาเก็บเห็ดกับสาวสกลที่คริสเตียนคริสเตียนซุนพี่น้องเอ้ย เห็ดคริสเตียนซุนงามพี่น้องงามงามงาม เห็นปะจ้านี่ เห็นปะจ้าเห็นปะจ้า ขางามงาม โอ้ยหลายพี่น้องเอ้ย เต็มอยู่ โอ้ นี่ โอ้โอ้โอ้ หวาน หวานพอนพอนพอนพี่น้องเก็บกล่องไว้ก่อน ดอกพวกไง ดอกพวกไงดอกพวกไง
เอากลับไปกินด้วยนะเก็บแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งก่อนถ้าได้หลายเสียวเมื่อ ถ้าได้หลายนี่ละมุนจะเสียวเมื่อพี่น้องเลย ทางทางทางพี่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นหลายพี่น้องทางทางคริสเตียนเพิ่นเนี่ยพี่น้อง ทางนี้ละมุนหากินเฮ็ดยากยากมีแต่มีแต่ก้อนหิน บ่ค่อยมีเฮ็ด ให้เก็บ อีกพี่น้อง กองนึงเนี่ย โอ้ย งามแต่แท้นี่ ขาวเหลืองสลืออยู่เนาะ บานก็ดอกดาวเรืองเนี่ย โอ้โหโอ้อย่าหักเด้อ ขายาวๆพัดแซ่บ พัดแซ่บเนาะ โอ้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 อย่าหักเด้อค่ะ ลำสิป่าเฮ็ดหรือเบิร์นจะงวย <laughs> โอละนอหรือเบิร์นนี่ สาวสกลบอกปกติมันจะเยอะกว่านี้สาวสกลบอกพี่น้องเนี่ยนี่ อีกโซนนึงป่าบ่ไกลได้พี่น้องป่าเพิ่นเป้ยทางเพิ่นมีป่าหลายป่าเห็ดหลายทางหนูระบ่มีฮอดป่าเก็บเห็ด ป่าเห็ดหนูเราไม่มีเลยสาวๆนะโอ้ย ดอกปักใหญ่งามขนาดเลยพี่น้อง ดอกงามๆขายาวๆนี่ ดอกมันปูพี่น้องมามาปะสะออนน้ำนิรมนต์บ่เนี่ย เฮ้ย นี่ค่ะ สวยๆ อาจารย์เดี๋ยวนี้ละมนสิขอตัดตีนเห็ดก่อนเด้อพี่น้องตัดขาเห็ดก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเลาะเบิ่งข้างในกันนี่แค่แค่ติดถนนนะนี่พี่น้องเอ้ยป่าก็ได้ งาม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 คัก ในตะกร้านี่ละมุนก็ได้ ติปุติปิอยู่จ้า สาวสกลเพื่อนกำลังเก็บมันๆพี่น้องเพื่อนกำลังเก็บมันๆลายบ่เท่า
หืมบ่ฉันเก็บกล่องกล่องไว้
ม่วนบ่
เต็มเหลืองหมดเลยนี่
สาวสกลบอกปกติมันจะเต็มเหลืองอยู่ซั่น
เหลืองเต็มเลยนี่
ปีนี้มันหน่อยบ่มันบ่ขึ้นหลายบ่เฮ้ยที่ขนาดบ่หลายเขาได้นี่พี่น้องทางเขาเนี่ย ทางหนูรูดไปทางบ่มีฮอดเฮ็ดกินแหม ทางนี้ละมุนละบ่มีเฮ็ดกิน สะอ่อน เหลืองปีฉันเห็นเธอเอาลงเฟซนะเฮ้ยโอ้โหสะอ่อน พี่น้องงามแท้ๆดอก พัดแซ่บๆเลยเนี่ยพัดน้ำมันหอย ก็สะอ่อนบ่จ้ามาเด้อมาเด้อหลายเลยทีเนี่ย ยังไม่ได้เข้าไปข้างใน ทางเพิ่นเฮ็ดหลายทางหนูเลยบ่มีเฮ็ดกินโอ้ย ยุงหลายๆแหม เมืองนี่เมืองนี่ นี่นี่นี่
มาหล่อเฮ็ดมาหล่อเฮ็ด
มาเลาะ มาเลาะชมดูเห็ดเด้อมานำกันเด้อ เพียนเพียน เพียนเพียนทุกคน สาวสกลพานิลมนเลาะแบบนี้ เข้าป่าเห็ดพี่น้องเข้าป่าเห็ด ม่วนกุ๊บ จ้ะ ตำรวจป่าเห็ด ป่าเห็ดของสาวสกล ถ้าออกคือออกเต็มเบิดเลยจะแถวนี้นะพี่น้อง แต่ปีนี้ยังไม่ออก ปีนี้ยังไม่ออกมันแห้งเนาะ ฝนมันไม่ค่อยตกมันเลยแห้งพี่น้อง ยังไม่ออกถ้ามันออกเต็มหมดเลยแล้วว่าสองฟากทางแล้วว่า มาเลาะเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ โอ้ยสองดอกเด้อค่ะสมนี่จ้าพี่น้อง นี่จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ละมุน จ้าพี่น้องนี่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  กำลังออกพี่น้องจ้า สองดอกนี่จ้า ตุ่มๆเลยจ้าแซ่บๆเลยดอกตุ่มๆมาเนี่ย แกงละหุบน้ำแซ่บๆนะพี่น้องเว้ย เว้ยดูแล้วเว้ยคุณนะ เว้ยคุณนะโอ้ยดอกมัน ตุปุติปิพี่น้องนี่แกงแซ่บเลยนี่ซ้ำนี่โอ้ย แกงแซ่บเลยพี่น้องโอ้โอ้ ป้านี่นะมัน มันนี่ละมุนนี่พี่น้องนี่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  เห็นไหมจ้าเนี่ย มือนี่ละมุนก็เละเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยกำลังออกกำลังออกอย่าปาก เล็บมือกันเละๆโอ้ยพี่น้องเอ้ยสะอ่อนเด้ มาเก็บเห็ดคริสเตียนซุนเพิ่นว่า จ้ะพี่น้องจ้าครั้งแรกในชีวิตเด้อนี่เด้อนี่นี่คริสเตียนซุนเก็บเห็ดผึ่งคริสเตียนซุนกับนี่ละมุนเด้อจ้ะพี่น้องจ้าได้สามดอกพี่น้อง หามาอีกนู้นเผื่อมันออกกำลังออกคุลูคิรีพี่น้องจ้านี่แกงบริแซบกดเออย่างก็ ไอ้ย่ำแล้วคุลุยพี่น้องเห็นเห็ดอีกแล้ว โอ้สาวสกลตาดีแท้ๆพี่น้องนี่นี่นี่เห็นน้ำนี่ละมุนปะจ๊ะนี่ นี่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 ละมุนละย่างเลย <laughs> เห็ด เฮ้ยงามแท้ๆ กำลังอุ้ยสองดอกได้เท่าดอกน้อยๆมันมันกำลังออกพี่น้องนี่นี่ งามแท้ๆนี่ ตุปุติปิอยู่โอ้ยนี่ดอกน้อยอีกดอกนึงพี่น้องนี่ เฮ้ยนี่นี่ งามแท้ๆ ส่งเข้าประกวด <laughs> นี่ละมุนส่งเข้าประกวด พี่น้องนี่งาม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  งามคักงามแน่โอ้คุณน่ะ คุณน่ะ โอ้คุณน่ะ โอ้ย นี่ดอกน้อยๆพี่น้องนี่ละมุนก็สิเอาเด้อ วันนี้ละมุนสิบ่ได้มาเก็บโอ้เสียดายมันเน่าเฮ้ยดอกน้อยมันเน่าอ้าโสมกำลังออกเลยโสม กำลังออกพี่น้องนี่อีกดอกนึงนี่กำลังตุ่มๆโอ้ยอันนี้เน่าไหมดอกน้อยมันเน่าโสม นี่ ตุปุติปิพี่น้องนี่ อ๋ออันนี้ผัดเน่าไหมพี่น้องนี่นี่นี่เน่า เน่าโอ้ย โอ้ยงามจังเลย งามจังเลย นี่ละมุนส่งเข้าประกวด <laughs> งามคักงามแน่อุ้ย งาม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 พี่น้อง งามคัก พี่น้องนี่ละมุนได้เอ้อนึ่งได้แกงนึ่งแล้วจ้ะในตะกร้าสาวสกลพร้อมจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวสาวสกลสิแกงใส่หน่อไม้ให้นี่ละมุนกินเด้อตอนแรกได้เอ้อน้อยนึ่งแล้วเนี่ย มันกำลังออกพี่น้องนี่นี่ของสาวสกลก็ได้ รวมกันก็ได้เอ้อนึ่งแล้วใส่หน่อไม้เข้าไปแซ่บๆเนาะเท่าเฮ้ย มายามหมูพาเก็บเพชรม่วนคืออย่างในตัวของหมักเลยตัวเข้าป่าเข้าโคกนี่ อีขารายพี่น้อง อุ้ยเฮ้ยจับกล้องให้เนี่ย เอาทีอันนั้นนะ นี่พี่น้องอีขาลาย อุ้ย
อุ้ยดอกงามงาม
อืมได้เลยหอมหอมหอมโอ้
แซ่บเด้อ
อันนี้แซ่บพี่น้องนี่ขาลายแบบเนี้ยย่ำกับกุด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 เนาะเฮ้ยมันสิก๊อตก๊อตก๊อตงามแต่แท้พู
อืม
อืมหอมหอม หอมโอ้ย ดีใจได้เห็นเห็ดดีใจพี่น้องมาเบิ่งน้ำข่อยเนี่ยโอ้ย <laughs> ข่อยดีใจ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 งาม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 พี่น้องเห็นพูดสุบสำหรับว้ายงาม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  มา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 เก็บเห็ดเพิงน้ำไปเห็ดคาตาเลนน้ำข่อยนี่ โอ้ยงามงามหลายพี่น้องมามานี่นี่ โอ้ยมีแหงเห็นเห็ดโอ้ยนี่ละมุนบ่ได้เก็บเห็ดแบบนี้โดนเลยพี่น้องมันบ่ค่อยมีทางนี้ละมุนนะพี่น้อง มามามาเก็บน้ำกันนี่ ถ้ามันออกอีกเก็บเตือนโอ้ยบอกโบเบก็เต็มเลยพี่น้องคุณนะว้านี่งาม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 คักงามคักงามแน่คุณนะว้ายทางนี้เด็ดอีกเฮ้ยเบิ่งย่างเบิ่งก็ คุณนะ อุ้ย นี่อีกบอกข้างในเท่าปกติมันออกอยู่ข้างเทิง
เห็ดบ่ทางในบ่ออกออก
โอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อโอ้โอ้นี่ละมุนสิลำใส่กันเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้ออืมอืมอืม เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ มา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 น้องข่อย ข่อยบ่เคยเก็บเห็ดหลายแบบนี้จะเชื่อนี่ขนาดเพิ่นว่ายังบ่ค่อยออกเลยนี่ สาวสกลบอกยังบ่ค่อยออกแต่สำหรับนี่ละมุนบอกมันออกหลายแล้วพี่น้องเฮ้ยมาเด้อมาเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้ออืมอืมอืม ถูกใจข่อยแล้วมื้อนี้มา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 เก็บลงกันนี่งามงามพี่น้องโอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ป้าสะออนสะออน งามคักงามแน่โอ้ยเก็บบักโบแบกินน้ำพร้อมนี่พี่น้องนี่นี่โบแบโบแบงามเนาะ มามามาเก็บเห็ดน้ำกันบ่พูดทำทำเพลงแล้วข่อยจะอ่อนเย่ เย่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  โอเค ฮะ
เก็บแล้วแม่
เนี่ยนะเก็บกองไว้เนาะเก็บกองไว้ซะก่อนเฮ้ยงามงามสะอ่อนนี่ละมุนสิลำใส่อีกระเบินจังหน่อยนี่ โอ้ดอก งามแต่แท้พูด โอ้ยหักขาหัก โอ้จะได้เด้จะได้ขา โอ้ยหักอีกแล้วมันอันนั้นหญ้านะเฮ้ยเนาะ
อืม
พี่น้องมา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  กันปื้ดป่าเห็ดเพิ่น ไหลทางเลยพี่น้องนี่ไหลทางค่ะ ไหลทางไหลทางโอ้ย งามงามงามผู้ดอก ปุอีปิเอาไปแกงใส่หน่อไม้ตอนแรงเว้ย คักขนาดเลยมามา มาเก็บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เขาจะว่าอีนี่พีบ้าเลย <laughs> อยู่ข้างทางพี่น้องไปเห็ดอีหยังออกข้างทางลายกระโดกกระเดีย ขักกระโดกกระเดียพี่น้องพูดพูด โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเก็บกองไว้ก่อนเก็บกองไว้โอ้พูด งามงามงามขักพี่น้องมาเด้อมาเด้อ มาสะออนน้ำข่อยบ่เนี่ย ยุ่งกระหลายโอ้ย ลมเย็นมันมันสินั่งเอากันเด้อบัดนี้ <laughs> โอ้ย โอ้ยขี้มูกกระไหลพี่น้องแพ้อากาศ โอ้โอ้อย่าฮักเด้อลูกจ๋า เล็บหู <laughs> หอมหอมพี่น้องโอ้ยสะอ่อนเฮ็ดข่อยสินอนก่อน <laughs> ข่อยบ้าเด้อเด้อมื้อนี้ข่อยเห็นเฮ็ดข่อยบ้าแล้วพี่น้อง โอ้ยสาวสกลพาข่อยมาถือบ่อนแล้วนี่นะ ผมบ่เคยเก็บเห็ดหลายป่านนี้ แต่ดอกงาม พี่น้องคุณนะคุณนะสะอ่อนน้ำนี่ละมุนบ่เนี่ย งามแต่แท้ พัดแซ่บๆเลยนี่ค่ะเฮ้ย เดืองสลุยอยู่เต็มทางพี่น้องเขาคือบ่กินวะ คนอยู่เนี่ย เต็มอยู่พี่น้องจ้า โอ้ยเจียงเจอซี่ข่อยกับบ้านี่ขนาดไอ้บางส่วนได้เนี่ยสาวสกลเพ่นคือสาวสกลเธอนี่ละมนบ้าตายคาป่าค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะพี่น้องคุณเนาะ ดอกมันใหญ่ๆคุณ กัดเข้าไปคือกดๆเลยเนาะเฮ้ยคือสิแซ่บ มาทำไมบ่สะอดน้ำนี่ละมนบ่พี่น้องมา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  มามา อ้าพี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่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  เห็นอยู่ป้า ดอกเป็นไง เต็มอยู่โอ้ยเหยียบมันเถอะเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ละมุนเกือบเหยียบพี่น้องป้า เฮ็ดอีหยัง ดอกใหญ่งามขนาดทางหนูแล้วบ่มีฮดเฮ็ดกิน มีดอกน้อยๆพี่น้องพุ่นน่ะ ทางนี้เป็นดอกปังใหญ่ปังใหญ่ตูมโอ้ยอย่าหักเด้อโอ้ยงามแต่พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้สะอ่อน หอมหอมพี่น้องโอ้ดอกใหญ่ขนาดเลยพุ่นน่ะ ย่ำคือสิตุยตุยเข้าปากเนาะโอ้พุ่นน่ะ
เอามาสิถ่ายรูปให้นี่
อ๋อหลายๆเดี๋ยวแป๊บนึงเลยเอาอีดอกนึง